สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้ก็จะมาแจกอั่งเปานะครับก็ได้รับทุนนะครับจาก พี่ท่านหนึ่งนะครับก็ได้มอบทุนเอาไว้นะพี่เขาอยากให้แจกอั่งเปานะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะแจกอั่งเปาแล้วก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปพลิเคชันอ่านข่าวแล้วก็ได้เงินนะครับผมนะก็คือเป็นแอปที่มีชื่อว่า Catsy นั่นเองนะครับ ผมก็ได้รับเงินนะครับอยู่ที่500 บาทวันนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรานะครับไปดูในส่วนของรายการตรงนี้นะครับว่าผมได้รับเงิน500 บาทแล้วก็ได้รับทุนจากพี่ท่านหนึ่งนะครับจำนวนอยู่ที่100เท่าไหร่เรามาดูกันนะ ซึ่งนะครับอันนี้นะครับก็คือเป็นหลักฐานที่ผมได้รับจาก Catsy นะครับก็คือ500 บาทนะครับ Catsy แอปนะครับเวลา 13:27 น.นะครับวันที่16พฤษภาคม2565นะครับแล้วก็ได้รับทุนนะครับ110 บาทด้วยกันนะครับเพื่อที่ว่าจะทำเป็นอั่งเปาแจกให้ คนดูช่องของ ANC Studio นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่ท่านนี้มากๆนะครับใครที่ได้รับอั่งเปาในคืนนี้นะครับผมนะก็ฝากขอบคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะครับ ก็ได้โอนมาวันที่16พฤษภาคม2565ณเวลา 10 โมงเช้า 7 นาทีด้วยกันนะครับพี่เขาติดต่อกับผมมาทาง Telegram นะครับผมนะก็ได้คุยกันแล้วว่าจะแจกนะครับแบ่งในจำนวนเท่าๆกันนะครับจำนวนกี่คนนั้นนะเราก็ไปดูกันในคลิปกันนะครับผมนะก็ ฝากนะครับกดไลค์ฝากกด Subscribe ฝากกดแชร์วิดีโอนี้กันด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปสร้างซองอั่งเปากันนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมก็จะกดสร้างซองอั่งเปาด้วยการกดดูทั้งหมดนะครับแล้วก็เลือกนะครับในส่วนของอั่งเปานะครับก็เป็นการส่งซองของขวัญอันนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับแล้วก็สร้างนะครับอันนี้ก็คือเป็นทุนของพี่เขานะผมจะแจกทุนของพี่เขาให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยนะครับของผมเองเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่แล้วกันนะครับอันนี้คือจำนวนก็คือแบ่งเท่ากันนะครับจำนวนคนรับซองนะเดี๋ยวผมขอเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ โอเคทุกคนนะก็ได้สร้างซองอั่งเปาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นลิงก์อั่งเปานะครับเดี๋ยวผมก็จะทำการบอกกติกาในการรับลิงก์อั่งเปานะครับเดี๋ยวนะครับเราก็ไปอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีในส่วนของรายได้ที่ผมได้รับเข้ามานะครับ500 บาทกันต่อเลยนะครับ โอเคทุกคนนะครับผมถ้าใครที่สนใจในการหาเงินฟรีผ่านแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่า Catsy นะครับก็กดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แอป Catsy นะผมก็รีวิวมานะครับก็ค่อนข้างที่จะนานแล้ว2ปีนะครับก็แอปนี้นะครับผมก็สร้างรายได้นะผมประมาณ 100,000 กว่าบาทแล้วทุกคนนะครับจากแอปพลิเคชันนี้นะก็เดี๋ยวเรานะครับไปที่ลิงก์กันดีกว่านะครับกดลิงก์มาก็จะมาเด้งอยู่ที่หน้านี้นะครับ จากค่ายของ Point Culture นะครับก็แอปนี้นะครับ สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android นะครับเกี่ยวกับแอปอ่านข่าวนะครับตรงนี้นะ โอเคทุกคนนะครับก็แอปนี้นะเปิดเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2563 นะครับผมตอนนี้ก็ 2565 นะครับก็ 2 ปีแล้วนะครับผมที่ผมได้รีวิวมานะครับจำนวนยอดดาวน์โหลดก็คือ 10 ล้านครั้งนะครับเวอร์ชัน Android ที่สามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้ ต้องเป็นเวอร์ชันตั้งแต่ 4.2 ขึ้นไปนะครับตอนนี้นะครับแอปนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 4.19 แล้วทุกคนนะครับใครที่ยังไม่อัปเดตก็เข้ามาอัปเดตกันด้วยนะครับโอเคเราก็ดาวน์โหลดกันเลยเนาะเมื่อเราดาวน์โหลดแล้วเราก็เปิดแอปกันเลยดีกว่านะครับ จากนั้นนะครับผมนะเราก็มาที่เมนูฉันนะครับของเพื่อนๆนะครับก็จะกลายเป็นแบบนี้ก่อนผมเริ่มใหม่แล้วกันเนาะของเพื่อนๆก็จะกลายเป็นคำว่าเข้าสู่ระบบนะเพื่อนๆก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ให้เราเลือกเลยว่าเราต้องการล็อกอินผ่านอะไรมันจะมีผ่าน Facebook กับผ่าน Gmail นะครับตรงนี้เลือกเลยนะครับว่าเราต้องการที่จะเข้าสู่ระบบผ่านอะไรนะครับ โอเคนะผมก็เลือกเป็น Facebook นะครับมันก็โหลดเข้ามาแล้วก็เชื่อมต่อกับรูปโปรไฟล์ของเราแล้วก็ชื่อ Facebook ของเรานั่นเองนะส่วนรูปโปรไฟล์แล้วก็ชื่อเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้โดยการกดตรงนี้นะครับกดไปปั๊บเลยก็สามารถจะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้แล้วก็เปลี่ยนชื่อของเราได้นะครับแล้วก็อันนี้คือเราก็เปลี่ยนใส่ได้เลยนะครับ แอป Catsy นะเป็นแอปอ่านข่าวซึ่งการที่เราอ่านข่าวแล้วก็จะได้รับเหรียญเข้ามานะครับเหรียญก็คือ 2,500 เหรียญเท่ากับ 1 บาทนะครับทุกๆ 2,500 เหรียญเท่ากับ 1 บาทด้วยกันเนาะเราจะรับรายได้อยู่ที่เท่าไหร่ต่อวันเราก็ มาคำนวณว่าเราต้องหาเหรียญอยู่ที่วันละกี่เหรียญด้วยกันนะครับเหมือนวันนี้ผมทำได้อยู่ที่ 105,503 เหรียญด้วยกันนะครับ ก็ ประมาณกี่บาทก็เราก็ไปหารกันนะครับ 105503 นะครับหารด้วย 2,500 นะครับก็เท่ากับ 42 บาทนะที่ผมทำได้ในวันนี้นะครับ โอเคทุกคนนะวิธีการหาเหรียญก็จะมีในส่วนของการอ่านข่าวนะครับแล้วก็เลือกอ่านข่าวสมมุติว่าผมอ่านข่าวเกี่ยวกับการเงินนะครับก็อ่านนี้แล้วกันเนาะ ก็การเงินนะมันก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะครับที่เป็นวงล้อมันก็จะหมุนไปนะพอมันวิ่งจนครบหนึ่งรอบ เราก็จะได้รับคะแนนไปอันนี้คือเป็นการอ่านข่าวได้รับคะแนนนะครับ ต่อมาก็คือนะเป็นในส่วนของการรับชมวิดีโอตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมนะก็คือเป็นการรับชมวิดีโอตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะรับชมได้1ชั่วโมงสามารถรับชมได้1ครั้งนะครับก็จะได้รับอยู่ที่100คะแนนด้วยกันนะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของการเช็คอินนะครับก็ถ้าเราเช็คอินทุกวันเราก็จะได้รับคะแนนตามที่เขาได้เขียนไว้ตรงนี้นะครับ50เหรียญ100เหรียญ100เหรียญ150เหรียญ150เหรียญ200เหรียญแล้วก็200เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังมีภารกิจอื่นๆอีกนะครับผมนะก็คือภารกิจอย่างเช่นลองใช้แอปแล้วก็เล่นเกมนั่นเองนะครับตรงนี้นะก็จะมีในส่วนของคะแนนให้เราเหมือนกันนะครับผม ส่วนงานข้างล่างนี้ก็คือเป็นงานที่จำกัดเวลานะมันก็บอกเวลานะครับ ตรงนี้นะ น่าจะเป็นเวลาตรงนี้แหละนะครับ ก็ให้เราไปทำเสร็จนะ ก็จะมีเงินรางวัลให้กับเราด้วย อันนี้คือเป็นงานประจำวันนะครับที่เราสามารถทำได้อย่างเช่นไปดาวน์โหลดแอปนะครับ อันนี้เนาะอันนี้ก็ดาวน์โหลดแอปเช่นกันนะครับ ก็เราก็ทำภารกิจอย่างเช่น OK Spin นะครับ ก็เขาจะบอกว่า รอสักครู่หนึ่งเขาว่าให้เรา accept ก่อนนะครับผมขอไม่ accept แล้วกันเนาะเดี๋ยวเพราะว่าผมจะไม่ทำภารกิจนี้อีกนะครับ ส่วน ภารกิจการทำแบบสอบถามก็อันนี้นะครับทำแบบสำรวจนะ อันนี้คือเป็นการหมุนลุ้นรับโชคนะครับ กดเข้าไปก็เป็นการหมุน spin ตรงนี้ไปเลยนะครับ เขาก็จะหมุนหมุนหมุนแล้วก็ สุ่มดูว่าเราได้รับไปเท่าไหร่อย่างนี้ก็ได้รับเป็นของขวัญนะครับ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนภารกิจต่อมาทุกคนนะคือเป็นภารกิจในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะเราจะเชิญใครก็ตามนะ แล้วแต่เราไม่จำเป็นที่เราต้องเชิญเพื่อนนะครับ เราจะเชิญใครก็ตามก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการโต้ตอบเพื่อรับรางวัล แล้วก็ ทำแบบทดสอบนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็นะครับสุดท้ายก็คือนะเป็นการเชิญเพื่อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการเชิญเพื่อนมันจะมีในส่วนของรางวัลนะครับ ตรงคำว่าชวนเพื่อนตรงนี้นะ นี่นะครับ มันจะมีในส่วนของกิจกรรมนะครับเหมือนกิจกรรมเนี่ยก็จะสิ้นสุดอีกภายใน 13 วันด้วยกันนะครับ แล้วก็ กฎของเขาก็คือเป็นการเชิญนะครับ แล้วก็ให้เรานั้นติดอันดับนะใครเชิญมากที่สุดนะอันดับ 1 ถึงอันดับที่ 20 นะก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยนะ อันดับ 1 ก็ 15,000 บาทก็คือ 500 ดอลลาร์นะครับอันดับสุดท้ายก็คือ 10 ดอลลาร์นะครับก็คือ 300 บาทนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมนะระยะเวลากิจกรรมนะครับ ก็จนถึงวันที่ 29 เดือนพฤษภาคม 2565 นะครับ ตรงนี้ก็ วางแผนกันดีๆนะครับ ว่าเราต้องการที่จะหาเงินนะครับ ให้เร็วนะครับก็คือต้องทำการแนะนำให้คนมาดาวน์โหลดแอป แล้วก็ให้เขาใส่รหัสเชิญของเรานะครับ ก็วิธีการใส่ก็มาที่ หน้า ฉันของเราตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เขานั้นนะครับ มาใส่รหัสเชิญของเราตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปนะ แล้วก็ให้เขาใส่นะครับ ใครอยากสนับสนุนช่องของ ANC Studio ก็สามารถที่ใส่รหัสเชิญนี้ได้ 3847699 นะครับ คุณจะได้รับคะแนนฟรีๆไป 8,000 คะแนนเลยทีเดียวนะ 8,000 คะแนนก็เท่ากับประมาณ 3 บาทด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของหลักฐานการถอนเงินที่ผมได้ถอนเงินไปนะครับ โอเคทุกคนนะก็ตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของหน้าการถอนเงินนะครับก็จะเปิดที่คำว่าการแลกของฉันนะครับ อันนี้คือประวัติที่ผมได้รับมาวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม 2565 หรือ 2022 นะ ก่อนหน้านี้ก็วันที่ 13 แล้วก็วันที่ 12 นะ ก็ได้รับมาเหมือนกันนะครับ ผมนะก็แอปนี้ใส่เงินจริงนะครับวันที่ 11 12 13 นั้นได้รับมารัวๆเลยทุกคนนะ วันที่ 9 นะครับ ก็ได้รับมาเหมือนกันเนาะ1 2 3 4 เดือนนี้ก็รับไปแล้วนะครับ 2,500 บาทนะครับ 5 แล้วก็ 6 นะกำลังจะได้รับอันนี้นะครับผมนะ ถ้าได้รับอันนี้ก็จะกลายเป็นเดือนนี้รับไปทั้งสิ้นอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ ซึ่ง 3,000 บาทเนี่ยได้มาจากไหนบ้างก็คือจากการเชิญเพื่อน แล้วก็จากการเข้าร่วมกิจกรรมที่ทางแอปเขาจัดมานั่นเองนะครับ ก็ 500 บาทนั้นต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 1,250,000 คะแนนด้วยกันนะครับ 250 บาทต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 625,000 คะแนนนะครับ ไม่มีค่าบริการนะครับ ก็คือว่าถ้าระบบโอนเงินมา 250 บาท เราก็จะได้รับอยู่ที่ 250 บาทนะครับ ส่วนวิธีการรับอั่งเปานะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ก็คือว่า ผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดก็คือผมจะคอมเมนต์ปักหมุดในส่วนของลิงก์แอปพลิเคชันแคสซีนก่อน แล้วก็ผมจะคอมเมนต์ต่อนะครับ ตรงนั้นเนาะคนก็กดไปรับได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นแบบนี้นะครับ อย่างเช่นวิดีโอนี้นะครับผมนะคุณก็มากดที่คอมเมนต์นี้นะความคิดเห็นกดปั๊บเลย แล้วก็จะมีคอมเมนต์ปักหมุดแบบนี้นะครับแล้วก็มันจะมีตรงนี้ทุกคนนะผมก็จะคอมเมนต์แบบนี้นะ นี่ทุกคนนะแล้วก็เลื่อนลงมาปั๊บเลย ผมก็จะบอกเวลานะครับ อันนี้ของเก่านะอันนี้ของเก่านะ แล้วก็ผมจะบอกเวลาแล้วก็ผมก็จะคอมเมนต์นะครับ เห็นไหมนี่นะครับ ก็มากดรับแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ของเก่านะ ก็อันนี้ก็คือของเมื่อคืนนั่นเองนะครับ ก็เมื่อคืนก็แจกไปประมาณ 6 คนด้วยกันนะครับคนละ 5 บาทด้วยกันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวคนก็มารับด้วยแล้วกันเนาะหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ผ่านไปแล้ว 20 นาทีด้วยกันเนาะผมก็จะบอกเวลาถ้าผมจะคอมเมนต์เนาะโอเคนะวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ